สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีของฝากจากไทยนะคะ นี่กล่องใหญ่มากๆเลย 30 กิโล ของเพิ่งมาถึงวันนี้นะคะ เราจะเปิดกล่องของขวัญว่าเรามีอะไรมั่งที่เราสั่งมาจากไทยนะคะ กล่องใหญ่มาก ตื่นเต้นตื่นเต้น สั่งอะไรมาบ้างเอ่ย ของจากไทยนะคะ ของถึงเร็วมากเลย เราสั่งไปเมื่อวันศุกร์นะคะ ส่งมาจากไทย อันนี้วันอังคารที่อเมริกา 4:30 ก็ได้รับแล้ว ใหญ่มากเลยค่ะ กล่อง แพ็คอย่างแน่นหนาเลยนะคะเนี่ย อ้าว โอ้ เย้ โอ้ เยอะมากเลย กล่องใหญ่มากเลยนะคะ นี่จะให้ดูนะว่ามีอะไรบ้าง หน้ากล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ก๋วยเตี๋ยวเรือกึ่งสำเร็จรูปเลอรสนะคะ แล้วก็พริกทอด แม่อีพิม มีหลายอย่างมากเลยนะคะ ในนี้เดี๋ยวเราจะเปิดกล่องออกดูนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง นี่ไงคะ อยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือ พริกทอดมีหลายรสชาตินะคะ แล้วก็อันนี้มีขนมปั้นสิบนะคะ ตาคุณยายอร่อยมาก เราสั่งไปให้แม่ที่โคราชกินนะคะ แล้วก็อันนี้เราก็สั่งมาที่นี่ ขนมปั้นสิบ สั่งมา3ถุง แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือ ไฟเบอร์ แม่มุ้ยกินแซ่บนะคะ เราสั่งมา2โหล 24 กล่องนะคะ สั่งมาเยอะเลย เราจะลดหุ่น ก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือสำเร็จรูป เยอะมากเลย นี่ผงหมักหมูนุ่มไว้ทำบาร์บีคิวชาบูนะคะใส่ก๋วยเตี๋ยวโอ้แล้วก็อันนี้คืออะไรเอ่ยกระยาศาสตร์นะคะ อันนี้ก็อร่อย สั่งไปให้แม่กินที่โคราช อันนี้อะไรหนังปลากรอบนะคะเขาแถมมากับ ขนมปั้นสิ หนังปลากรอบ ขยะทิ้ง อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือเราสั่งมา10 ห่อ แม่อีพิมพ์ แล้วก็อันนี้ชุดว่ายน้ำนะคะเราก็สั่งมา แล้วก็เสื้อ แล้วก็อันนี้ แขนปอกรอยสักนะคะกันแดด อันนี้ยางรัดผม เขาบอกอันนี้แบบไม่กินผมนะ อันละ50 บาท อันเล็กๆ อันนี้อะไรเอ่ยอ๋อแจ่วฮ้อนนะคะแจ่วฮ้อน แจ่วฮ้อน ใช่ นี่กากหมูนะคะกากหมู พริกทอดพริกทอด ปอกแขน อันนี้ผงหมักหมูนุ่มเราสั่งมา3 ห่อนะคะ โอ้อันนี้คือถุงเสื้อผ้าของเราชุด ออกกำลังกายเสื้อผ้าเซ็กซี่นะคะ อันนี้สายไหมสายไหมนะคะ อยากกินสายไหม ไหมน่ากิน แล้วก็อันนี้กล่องใส่บุหรี่ อันนี้สูตรก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือแห้งน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือ กระยาศาสตร์นะคะกระยาศาสตร์เราสั่งมา3 ถุง คือสั่งมาให้แม่กินที่โคราชแม่บอกอร่อย อันนี้ซอสก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยว <laughs> อันนี้ ทัพพีตักข้าว <laughs> ที่นี่หาซื้อยากมากเลยหาไม่มีวอลมาร์ทห้างเลยต้องสั่งมาจากไทย ก๋วยเตี๋ยวเรือเลิศรสก๋วยเตี๋ยวเรือเลิศรส อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือแห้งกึ่งสำเร็จรูปนะคะ สั่งมาสองแบบสองยี่ห้อ อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ เครื่องพริกแกง แล้วก็น้ำยาขนมจีนน้ำยาป่าแล้วก็น้ำเงี้ยวนะคะสำเร็จรูป เหมือนกันค่ะก๋วยเตี๋ยวแห้ง อันนี้แจ่วฮ้อนโนนสะอาดนะคะเป็นอย่างนี้จะลองกินดูแต่ยังไม่เคยกินค่ะว่าอร่อย สั่งมา2 ขวด เตี๋ยวเรือสำเร็จรูป ก๋วยเตี๋ยวเรือแห้งนะคะเดี๋ยวจะลองกินเย็นนี้เลย สำเร็จรูปนะคะ นี่สายไหม มีหลายสีเลย นี่ไฟเบอร์นะคะไฟเบอร์แม่มุ้ยกินแซ่บ อันนี้ดีมากเลยเราเคยกินแล้วตอนนั้นสั่งมา12 กล่องหมดแล้วตอนนี้สั่งมาใหม่ ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะหมดแล้วกล่องหนึ่งหมดเลย กล่องใหญ่มากเลยคุ้ม นะคะเราได้ครบหมดแล้วของเรา ไฟเบอร์ก๋วยเตี๋ยวเรือสำเร็จรูปพริกทอด สายไหมแจ่วฮ้อนพริกแกง ครบแล้วครบแล้วตื่นเต้นแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย